ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อาจารย์หลักทองชัยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้เลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เน้นสามกับแปด เลขชุดสามตัว สามหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่
อาจารย์หลักทองชัยงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้เลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เน้นสามกับแปด เลขชุดสามตัว สามหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่ มีตัวเลขจากพิธีย้ายท้าวเวสสุวรรณนะครับที่วัดพระธาตุพนมจังหวัดนครพนม ได้ชุดตัวเลขมาก็คือ สี่สามศูนย์ อันนี้เป็นเลขธูปนะครับเป็นเลขธูป ส่วน หกสอง กับ หนึ่งศูนย์ เป็นเลขเป็นเลขจากทะเบียนรถ ที่ย้าย องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ สำหรับเลข จากธูป สี่สามศูนย์ ก็มาจัดเป็นชุดสองตัวได้ สี่สาม สามสี่ สามศูนย์ ศูนย์สาม เลขแอดหมีนะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้วิ่งเจ็ดนะครับเลขชุดสองตัวมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ห้าแปด ชุดสามตัว ศูนย์เจ็ดห้า ห้าเจ็ดแปด แปดเจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้าแปด เลขกันนะครับ เจ็ดหก ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์